ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HK มอเตอร์ไกด์ นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวมอเตอร์ไกด์ HK รุ่น 55 ปอนด์นะครับ พร้อม test ให้เพื่อนๆดูเลย และนี่ก็คือมอเตอร์ไกด์ HK รุ่น 55 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลย โอเคครับ อันนี้คือแกะถุงออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมอเตอร์ไกด์ HK รุ่น 55 ปอนด์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ไกด์นะครับรุ่น 55 ปอนด์นะครับ แล้วก็จะมีใบพัดตัวนี้นะครับ ให้ 1 ชุดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับใบพัดพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นตัวนี้เนี่ย อันดับแรกนะครับ เอาใบพัดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นชุดประกอบ เดี๋ยวลองประกอบให้ดูครับ ดึงจุกนี้ออกครับ อันนี้เป็นชุดสำหรับประกอบนะครับ ตัวนี้ให้เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้ได้เลยครับ ปรับแบบนี้ แล้วก็ใบพัดนะครับ มันจะมีร่องสำหรับใส่ ให้เราประกอบใส่ได้เลย นะดันเข้าให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่แหวนรองเข้าไป1ตัวนะครับ แล้วตัวนี้ไขได้เลย ไขเข้าไปให้สุดนะครับ ตัวนี้ เพียงเท่านี้การประกอบใบพัดก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ HK มอเตอร์ไกด์นะครับ ควรเลือกใช้รุ่นที่เหมาะกับขนาดเรือของเรา แล้วก็น้ำหนักเรือของเรานะครับ หากเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าใช้รุ่นไหนเนี่ยสามารถดูข้อมูลผ่านช่องทางเพจของเราได้เลยนะครับ เรามีทำข้อมูลเอาไว้แล้ว หรือหากไม่มั่นใจสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับโอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาประกอบเข้ากับเรือคายักให้ดูนะครับ จึ๊บ อันดับแรกครับ เราต้องไขจุดนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ลักษณะแบบนี้นะครับ พอไขแน่นแล้วนะครับ ให้เราเอาสายตัวนี้ครับ เชื่อมกับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ เชื่อมตามสีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมกับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดของตัวนี้กันนะครับ มอเตอร์ไกด์รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ไกด์รุ่น 55 ปอนด์นะครับ จะทำความเร็วได้ 5 ระดับนะครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ 3 ระดับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสถานะไฟแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงแฮนด์บังคับตรงนี้นะครับ สามารถยืดหดออกได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับนะครับ ความสูงได้ตรงนี้เลื่อนขึ้นได้นะครับ โดยเราไขตรงนี้ออก แล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกมัน ก็จะเป็นการปรับขึ้นลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น มอเตอร์ของมันนะครับ ตัว 55 ปอนด์นะครับ จะเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบพัด3แฉก แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองในน้ำกันนะครับ ไปกันเลย เป็นไงบ้างครับกับมอเตอร์ไกด์ HK รุ่น 55 ปอนด์รุ่นนี้นะครับ แรงมากเลยนะครับ น้ำกระจายแต่เสียงเงียบกริบเลยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเข้าหมายตกปลานะครับ ยิงปลา ผมว่ารุ่นนี้เหมาะเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ หรือใครที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ